อ่ามาจะต่อต่อ อ่า เมื่อกี้เราตัด cervix เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็ trim อันนี้ anterior มาหมอสอน trim ต่อ เอ้ย พี่สอน trim ต่อ อันนี้ trim ให้มันเตี้ยก่อนใช่ไหม คือถ้าน้องๆยังไม่ชินใช่ป่ะ เวลา trim ให้เนื้อมันบางอ่ะ เอาทิชชู่กดเนาะ เดี๋ยวบาดมือ เอาทิชชู่กันไว้ แต่ถ้าถนัดแล้วก็ ก็จะรู้ sensation มันก็จะทำได้ อืม คราวนี้มันก็จะยังใหญ่อยู่ใช่ป่ะ เราก็จะ trim area ที่เราต้องการคือตรงนี้เนาะ transitional area เวลา trim จะ trim เอียงๆอย่างนี้นะ เพราะว่าตรงที่เราไม่ดูอ่ะ คือตรง stroma ข้างหลังเนี่ยเราไม่ดู ว่าเอียงๆอย่างนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ posterior แล้วมันจะใส่บล็อกได้ เวลาใส่ใช่ป่ะ ให้วางอ่ะ เอา transitional area มาชนกันแบบเนี้ย มันจะเลียนแบบในธรรมชาติอ่ะ เนาะ ก็จะใส่ได้ บล็อกแรกก็จะเป็น anterior เป็น cervix of anterior wall บล็อกที่สองก็จะเป็น cervix ของ posterior wall เสร็จก็จะมาตัด corpus เมื่อกี้ยังไม่ได้วัด endometrium ก็คือเปิดก่อน เปิด uterine cavity น้องจะเห็น endometrium คือ uterine cavity มันจะ lining ด้วย endometrium ใช่ป่ะ น้องต้องวัดด้วย ต้องวัดความหนา ของ endometrium อืม ถ้าจะวัดให้ได้ใช่ป่ะ ต้องตัดตั้งฉากกับ surface ของ endometrium แล้วมันจะวัดได้ นี่ นี่ อันนี้ endometrium บางบางเนาะ เนาะน้องจัน นี่ ศูนย์จุดหนึ่ง เองอะ น้องจันจดให้หน่อย อี เอ็ม ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วเนี่ย เออ อันนี้เป็น adenomyosis เนี่ย ใน myometrium อ่ะ มันจะมีจุด จุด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 เนี่ย เป็นจุดเลือดอย่างเงี้ย มันเกิดจาก endometrium อ่ะ มันแบบ มันมาอยู่ใน myometrium ก็เป็น pathology ที่ทำให้คนนี้เขาตัดมดมานะ เราก็เอา section นี้ลง ก็แล่หน่อย
แต่สีไฟ ไม่ค่อยสวยเลยหรอก ในกล้อง
ได้อยู่ ได้อยู่นี่เราก็ได้แล้วเป็น endometrium myometrium เราก็ลงสักสามบล็อกสามสี่บล็อก คือขึ้นอยู่กับว่ามันมีอะไรอย่างอื่นไหมสมมติว่าน้องอะน้องน้องต้อง serial อ่ะ ต้อง serial ทั้ง wall มันอ่ะ ให้ให้แบบครบวงอ่ะ คือมันเป็น คือเป็น uterus อย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันก็เป็น cavity ตรงนี้เนาะ น้องก็ serial ตุ๊ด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 อย่างเงี้ย เหมือนตัดขนมเค้กอ่ะ แล้วดูซิว่ามันมีอะไรที่มันแปลกประหลาดกว่าเพื่อนไหม ถ้ามันคล้ายๆกันหมดอ่ะ ก็ sampling ตรงที่มันที่มันคล้ายกันและแตกต่างกันอ่ะ ให้ครบทั่ว อย่างเช่นอ่ะเนี่ย พอนี่ตัดแล้วใช่ไหม ตรงนี้มีจุดอีกแล้ว เมื่อกี้ก็เจอจุดไปแล้ว section หนึ่งใช่ป่ะ ตรงนี้ไม่มี ก็เอาที่ไม่มีด้วย เอาที่มีด้วยแบบเนี้ย เออ ก็จะเป็นการแบบ represent เอ่อเนื้อชิ้นนี้ เพื่อให้ได้ area ที่เป็น pathology ครบทุก area อย่างเงี้ยเนาะ อืม นี่ใช่ป่ะ อันนี้ก็เป็น intramural mass นะเล็กๆ intramural nodule ก็วัดไป ศูนย์จุดสาม เซน ก็ต้องไปบรรยายในกรอบด้วยนะ เราตัดไป section นี้ แล้วก็นี่นี่ตรงนี้เป็นเลือดเลือดเนี่ยนะ เลือดเลือดนี่ก็คือ adenomyosis เนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ย คือพี่จะพยายามแบบตัดให้ตั้งฉากกับ surface ของของ endometrium นะ ตรงเนี้ย แล้วก็ตัดให้เรียบ แล้วก็แล่ให้บาง บางก็ราวๆสัก ศูนย์จุดห้า เซน นี่นะ อ่า ลองดูซิมีอะไรแปลกประหลาดกว่าเมื่อกี้อีกไหม ถ้าไม่แปลกแล้วก็สามารถพอได้ อ้าว นี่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  เจอเจอเจอเป็นแมสอีกแล้ว คล้ายๆเมื่อกี้เลย อีกอันหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ก็ต้องลงอีก คราวนี้ endometrium อ่ะ เราลงไปสามบล็อกแล้ว คราวนี้เราก็ไม่ต้องมา endometrium เราก็ได้ เราเอา myometrium เป็นหลัก คือ endometrium นะ ลงอย่างน้อยสองบล็อก หรือจะลงชิ้นเดียวหนึ่งหนึ่งบล็อกก็ได้ แต่ให้เป็นสองชิ้นก็คือ เป็นด้านที่มันแบบว่า เป็นด้านที่ตรงข้ามต่อกันน่ะ และควรจะลง endometrium ที่อยู่บริเวณ body ของ corpus นะ body ไม่เอาตรง fundus หรือไม่เอาแบบ lower uterine segment อย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าตรง body จะ response ต่อฮอร์โมนมากที่สุดเนาะ เวลาเราจะดูว่าเอ่อ endometrium ของเคสเนี้ยเขาอยู่ที่ระยะไหน เป็น proliferative หรือเป็น secretory phase อะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากได้ endometrium บริเวณ corpus เอ้ยบริเวณ body อืม อันนี้เป็น myoma uteri เล็กๆ โอเค ตัว body of uterus เราพอแล้ว เราจะมาตัด adnexa ส่วนใหญ่มันจะตัดข้างขวาก่อนเสมอ เพื่อให้ไม่ให้ตัวเองลืม ข้างขวา อันนี้ข้างอะไร ซ้ายใช่ป่ะ ซ้าย นี่ขวา ขวา นี่อันนี้อยู่ posterior ตัดออกเลย คือมีวิธีตัดนะ จะค่อยๆค่อยๆแคะแล้วให้มันติดอยู่กับอันนี้ก็ได้นะ แต่คือฉันถนัดอย่างเงี้ย ตัดเชะออกมาเลยอะ <laughs> อันนี้ อันนี้ fallopian tube ใช่ไหม ก็ cross cross section เลย นี่ ก็จะได้ fallopian tube นี่นะ fallopian tube ก็ตัดหนึ่งถึงสองชิ้นเนาะ อีกสักชิ้นแล้วกันเนาะ ถ้า fallopian tube มันมีซิสนะ ที่เจอได้บ่อยๆก็คือ paratubal cyst หรือ paratubal cyst แล้วก็ต้องบรรยายไปด้วยนะ อันนี้ ovary ก็ตัดทางด้าน greatest dimension อ่า อันนี้มีซิสอยู่ ต้องบรรยายด้วยว่ามันมี uniloculated cyst หนึ่งเซน อืม บรรยายไปแบบว่าเป็น เอ่อ white gray cyst อะไรก็ว่าไปนะ contain clear serous fluid อะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นแบบบอกว่าอยู่บอกตำแหน่งด้วยก็ได้ว่าเป็นอยู่ที่ it is at อะไร peripheral area เออ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัดให้มันได้ cyst wall อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย ก็ลง อีกสักบล็อก อันนี้ก็มีขาวๆด้วย อืม ขาวๆ corpus albicans corpus albicans ก็เจอได้ปกติก็ไม่ต้องบอกก็ได้นะ อ่ะ ข้างซ้าย เมื่อกี้ข้างขวา อันนี้ข้างซ้าย ข้างซ้ายก็ตัดเหมือนเดิม fallopian tube นี่นะ แล้วน้องดูตามนี้น้องตัดเป็นชัวร์ เออ ก็ต้องค่อยๆหัดตัดไปนะน้องเนาะ เดี๋ยวเป็นเองอะ อ่ะ อันนี้ ovary ข้างซ้าย ก็ cut surface greatest dimension ก็ไม่มีซิสอะไรนะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ ovarian stroma ที่ normal นะ อันนี้ corpus albicans อีกแล้วเนาะ corpus albicans คืออะไร ไม่บอกไปเปิดหนังสือเอาเนาะ เรียนแล้วแน่ๆ เอ้าเจอซิสด้วย นี่ มีซิสอันนึง ศูนย์จุดหก ออกไปด้วย นี่ โอเค แล้วก็อีกสักชิ้นหนึ่ง หน้าเรียบๆ อืม เรียบร้อย ก็ได้ ได้วันนี้ได้โรคหนึ่งแล้ว คือ adenomyosis เนาะ คือ benign disease ของ uterus เนี่ย ที่เจอบ่อยๆ ก็คือ adenomyosis กับ myoma uteri เนาะ เดี๋ยวจะทำ myoma ให้ดูอีกทีหนึ่ง วันนี้เอาอันนี้ไปก่อนเนาะ โอเค bye bye